ขอต้อนรับเข้าสู่ Keynote ศูนย์ เก้า เมื่อเราเปิด Keynote ขึ้นมาครั้งแรก เราก็จะพบกับตัวเลือกเทมเพลตสำหรับให้เลือกเปิดเอกสาร หรือ Preview ดูเทมเพลตต่างๆได้ ซึ่งมีมากมายหลากหลายแบบ ชอบใจอันไหนก็เพียงแค่ดับเบิลคลิกลงไปบนเทมเพลตอันนั้นได้เลย เมื่อเปิดขึ้นมาแผ่นแรกก็จะเป็นหน้าสไลด์ title ที่จะมีกรอบตัวหนังสือให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงเองได้มาให้แล้ว แค่คลิกแล้วก็พิมพ์ลงไปได้เลย และเมื่อเราต้องการนำเสนอให้น่าสนใจมากขึ้น ก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ลงไปได้ ด้วยการคลิกไปที่ปุ่ม Inspector แผงเครื่องมือสำหรับการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆให้กับสไลด์ของเรา หลังจากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่ม Build แล้วเลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการจาก Pop-up Menu จะเห็น Preview ในกรอบของ Inspector ถ้าต้องการดูอีกทีก็คลิกไปที่กรอบ Preview ได้เลย ส่วนการเพิ่มหน้าสไลด์ ให้คลิกที่ปุ่ม New รูปตัวบวก ส่วนการเปลี่ยนหน้าตาของสไลด์ ให้คลิกที่ปุ่ม Master ในกล่องเครื่องมือด้านบน ก็จะเจอกับหน้าสไลด์หลายแบบให้เราเลือก อยากได้แบบไหนก็คลิกลงไปเลย และส่วนที่เป็นจุดข้างหน้าหรือ bullet point เมื่อเรากดปุ่ม Enter ขึ้นบรรทัดใหม่ ก็จะเพิ่มจุดให้อัตโนมัติ ส่วนรูปที่มีมาให้ก็จะเปลี่ยนเอาจากรูปใน iPhoto มาใส่แทนได้ ด้วยการคลิกที่ปุ่ม Media แล้วเลือก Photo ก็จะเจอกับ Library ของรูป iPhoto ที่ Preview หารูปที่ต้องการได้ด้วย เมื่อเจอแล้วก็ลากรูปไปปล่อยลงในกรอบรูปสไลด์ของเราได้เลย ส่วนการใส่เอฟเฟกต์สำหรับการเปลี่ยนหน้าสไลด์ ให้เลือกหน้าสไลด์จากกรอบด้านซ้าย จากนั้นใน Inspector คลิกปุ่ม Transition ต่อมาก็เลือกเอฟเฟกต์จาก Pop-up Menu เหมือนเดิม พอเราทำสไลด์มาได้ประมาณหนึ่งแล้ว อยากดูว่าหน้าตาเวลาเปิดโชว์นั้นเป็นยังไง ก็ให้เลือกไปที่สไลด์แผ่นแรก แล้วคลิกปุ่ม Play และด้วยโปรแกรม Keynote ตัวนี้ เราจะสามารถสร้างไฟล์นำเสนอที่สวยงาม ด้วยเวลาเพียงนิดเดียวได้อย่างง่ายดาย